ครับสวัสดีครับผมช่างสวดโซล่าเซลล์ครับวันนี้ ก็ได้มาเตรียมการฉาบบ้าน น้องสาวนะครับ บ้านก็ ไม่โตมากนี่เรามาดูก่อนฉาบกันนะครับ ก่อนฉาบรูปร่างลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับ มีช่างกำลังฉาบครับ ช่างกำลังฉาบ ฉาบเสร็จเราก็จะทำฝ้าทำอะไรนะครับ ก่อนฉาบเดี๋ยวดูช่างฉาบของเราจะฝีมือขนาดไหนนะครับ
ถังหมดหนู
ถังไม่พอเดี๋ยวไปซื้อใหม่ ครับ เออ ครับ นี่กำลังปั่นปูนครับปูนเราจะไม่ใช้ทรายครับปูนสำเร็จ อันนี้ก่อนฉาบนะครับ เดี๋ยวรอดูหลังฉาบแล้วจะสวยแค่ไหนนะครับ